ก็เจอน้ำมูเซ็ตแน่เอาน้ำมู
เราต่อนกครับเรา เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เราต่อนกนะครับเราต่อนกเราต้องใช้ความสามารถของนกนะครับผมนะครับผมนี่ครับ เอาให้พร้อมนะครับเอาให้พร้อมนะครับผมนี่คือชิงรางวัลนะ ทุกท่านที่ถือนกตอนนี้ได้รางวัลหมดนะครับแต่คือ เราจะชิงถ้วยอันดับ3นะครับผมนะครับผมต้องมีการซันเดสหน่อยนะครับผมพร้อมไหมครับเจ้าของนก โอเคนะครับ เอาครับผม ครับผม พี่วิรศักดิ์ครับผมโอเคครับนี่คือรางวัลปลอบใจครับไม่เกี่ยวหางบัตรครับ
ไม่เกี่ยวกับหางบัตรนะครับ
โอเคครับ
โอ้ยตันใจได้แต้มหมดเลย เออเยี่ยมเยี่ยม
เป็นครับผม
รอหางบัตรนะครับนี่คือรางวัลพิเศษครับ
หางบัตรต่างหากนะครับผม
นี่รางวัลต่างหากครับผมเก่งครับ น้องโชคสุดท้ายครับดึกไม่น่าจะให้น้ำไปก่อนครับ
น้ำเย็นๆนะครับผมในถัง
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับต่อไปครับผม ครับพี่ครับจัดเลยครับ รอดูกันครับคนเด่นเลยครับที่3ที่1ที่2นะครับเตรียมมาครับครับที่ไหนนกครับ พี่กุ๊กพี่การพี่สอพี่รุดพี่เอสพี่หมูครับผมครับเราเสียงครับผม รางวัลปลอบใจครับพิเศษครับไม่เกี่ยวกับหางบัตรนะครับผม
เอาเอฟอะไร
ไม่เกี่ยวครับผม
มา
ไม่เกี่ยวหางบัตรครับนี่ไม่เกี่ยวหางบัตรครับครับผม ได้นกครับมาครับ ครับผม ขอสัมภาษณ์เจ้าของไม้หน่อยครับวันนี้ไปเที่ยวถึงไหนครับผมวันนี้
ปลาไผ่ครับ
ปลาไผ่นะครับไปหาหน่อไม้เรื่อยครับผมถึงไม่ได้มาสักที
เกือบเจอช้าง
โอเคครับ ท่านที่ได้2แต้มครับผมเตรียมนกต่อท่านมาครับ4ท่านครับผม2แต้มครับผมเอานกต่อท่านมานะครับนกต่อครับ มีพี่สอพี่รุดพี่เอสพี่หมูครับ4ท่านครับผม4ท่าน4ท่าน2แต้มครับนะครับผม มาครับเราต่อนกครับท่านจะเปลือยพะเนียดหรือจะแกะใบไม้ออกแล้วท่านครับเตรียมให้พร้อมก่อนครับผม นี่ครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะเอาเลือกคู่เลยครับชอบใคร ชอบใครครับเอาครับ เดี๋ยวนะป๋าหาของมาบังกันหาของมาบังกันใครมีปากกามาผมยืมปากกามาหน่อย เอาทีละคู่ ป๋า พี่วันมาจับหน่อยพี่วัน มานี่ดิพี่วันอ่ะไหนพี่วันอ่ะ โอ้พี่วันถ่ายคลิปอีกแล้ว
วิทย์
เอาพี่วิทย์
เอานี่มาแล้ว
มาผู้ใหญ่ได้เอาจับสเตเดสครับใครก่อนคู่ไหน นี่ครับ เอาทีละคู่ครับมาคนละฝั่งครับคนละฝั่งครับมา เอาละครับ เอาทีละคู่ครับผม
ตายตะซ้อเจอน้ำมูเซ็ตแน่เอาน้ำมู
เราต่อนกครับเรา เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เราต่อนกนะครับเราต่อนกเราต้องใช้ความสามารถของนกนะครับผมนะครับผมนี่ครับ เอาให้พร้อมนะครับเอาให้พร้อมนะครับผมนี่คือชิงรางวัลนะ ทุกท่านที่ถือนกตอนนี้ได้รางวัลหมดนะครับแต่คือ เราจะชิงถ้วยอันดับ3นะครับผมนะครับผมต้องมีการซันเดสหน่อยนะครับผมพร้อมไหมครับเจ้าของนก โอเคนะครับ เอาครับผม เอาครับดูครับแต่ละคู่ก่อนครับ โอเค ถือไว้ครับถือไว้ยังได้ถือไว้ยังได้รางวัลอยู่เอาโอเคครับถือไว้เราชิงอันดับ3ถือไว้หกไว้เอาครับอีกคู่นึงครับ แต่พี่ได้กงอยู่แต่เราชิงถ้วยรางวัลกันเฉยเพราะถ้วยรางวัล ได้รางวัลเยอะครับได้กงได้คุณเนี่ยจะเลือกเอา เอา ถือไว้ครับเอาครับนี่ครับมันต้องเล้าใจอย่างนี้ครับพี่น้องไม่ใช่ว่าโอ้เจ้าจับสลากแมวเสียเวลา เอาครับ เอา คู่ที่สองครับ อ้าวถือไว้ป๋าได้ยังไว้วันอยู่โอเคถือไว้ป๋าไว้วันเอาครับต่อไป <laughs> ต่อไปครับเป็นการชิงอันดับ3นะครับผมชิงอันดับที่3ครับเอาครับ เอาโทษครับโทษแบะ ชิงอันดับ3นะครับเอาครับทีนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะป๋าเอาบังป๋ายกไปบังก่อนบังยกขึ้นป๋าเดี๋ยวยกบังก่อนนะครับ1 2 3ป๋าลงเอาครับชิงอันดับ3นะครับ โอ้ โอเค อันนี้ได้ที่3ครับถือไว้ครับ ที่ได้รางวัลทุกท่านครับผมมอบไปเลยป๋ามอบไหมมอบไปเลยครับ แล้ว ทั้งสี่ท่านเมื่อกี้นะครับพี่นี่ได้ถ้วยรางวัลที่3นะครับผม ทั้งสี่ท่านเมื่อสักครู่เชิญครับเชิญรับรางวัลกันครับผมครับ เดี๋ยวนะ1 2 3 4ไงเดี๋ยว อันนี้ไปหนึ่งใช่ไหม
รางวัลที่สี่ที่นกกูเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ อันนี้3 4นี่ครับอันดับ3นะครับอันดับ3นะครับผมนี่ครับรางวัลนะครับผม รางวัลของ ทีมงานโลกป่านะครับผมมาช้าแต่มานะอย่าลืมนะครับ <laughs> นี่ครับรางวัลที่3ครับได้ถ้วยและพร้อมกงนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมมาช้าแต่มานะ นี่ครับผม <laughs> โอเคครับผม เอาผมเอาครับนี่คือรางวัลชมเชยไม่ใช่ว่านกท่านไม่เก่งนะครับเก่งนะครับ แต่คนเราก็นกต่อบางทีบางครั้งบางคราวก็ครูไม่ทันเขาก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือรางวัลปลอบใจครับสำหรับนกต่อที่เก่งนะครับผม โอเคครับ ต่อไปครับผมไฮไลท์วันนี้ ศึกชิงเจ้ายุทธภพวันนี้ครับผมอันดับหนึ่งครับผมเชิญครับ ศึกชิงที่หนึ่งครับผม ที่หนึ่งจะไม่มี2คนครับงานแข่งของเราได้ทั้งหมดคนละ3ตัวครับผม
เวทอยู่ไหน
พี่กุ๊กกับพี่การครับเชิญครับ ครับนี่ครับนี่ครับผู้มีความสามารถทั้งสองท่านครับเชิญครับ นกต่อก็เก่งและคนต้องเก่ง นกต่อเก่งอย่างเดียวไม่ได้ครับทริปนี้คนต้องเดินเก่งนะครับผมยอมรับ เอาครับเอา ที่หนึ่ง เอา
ทำเอง
จับ
การ
เอา ที่หนึ่งเอาครับเอาให้พร้อมนะครับให้พร้อมนะ เอาให้พร้อมนะครับอันนี้นายพร้อมนะ เอาให้นายหันให้ดีพี่ ที่หนึ่งเราจะไม่มี
หันหลังทางคู่หันหลังทางคู่
เอาโอเคโอเคเอายังศึกชิงที่หนึ่งนะครับผม เอาครับเอาครับ
เหลื่อมไอ้เหลื่อม
เอาครับ
มองหน้ากันอยู่มองหน้ากันอยู่ใครจะคู่ก่อน 4-4เอาดิ
โอเค
คู่มือการด้วยกัน
โอเค ได้ถึงแล้วครับผม ตัวใหญ่มาแล้ว เนี่ย ครับมาได้ที่หนึ่งแล้ว
จะแก้พันที่หนึ่ง
เอาครับถ้วยรางวัลที่หนึ่งครับที่สองครับ ที่หนึ่งครับที่สองครับผมครับถ้วยรางวัลที่หนึ่งครับเชิญครับที่หนึ่งครับเชิญครับเชิญที่หนึ่งครับ กงนะครับนี่ครับรางวัลที่หนึ่งโอ้โหกงใบนี้ครับ โอ้โหดูครับกงครับมูลค่าอาจารย์จักรครับมูลค่าที่ว่า กงหนึ่งใบประมูลค่าเท่าไหร่ครับผม
ขาดมือนิด
ครับนี่ครับไม่ธรรมดาครับเฉียดหมื่นนะครับ กงช่างมาทำจากครับนี่ครับนะครับอันดับที่หนึ่งครับผม นี่คือรางวัลที่หนึ่งครับแชมป์ครับแชมป์ประจำสนามที่สี่ครับผม นี่ครับครั้งที่สี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับโอ้โห โอเคครับคนอื่นห้ามช่วยถือครับไปถือเองให้ถือเองนะครับให้ถือเองนะครับ โอเค ให้ถือเองครับห้ามช่วยครับวันนี้ ต้องถือให้ได้ครับต้องถือให้ได้นี่ เอา อันดับที่สองครับนี่ครับ
ไม่ได้ครับ
สจ โอเคครับนี่ครับอันดับสองครับผม
อันนี้ใครครับ
โอ้โห โอเคครับนี่อันดับสองครับผม นี่ครับอันดับสองครับ นี่ครับผม เรื่องราคามูลค่าของโกงของอะไรเป็นมูลค่าทางจิตใจนะครับผมเราจะไปซีเรียสยึดติดกันนะครับผมนี่ครับสุดยอดครับ นี่ครับอันดับสองครับผม
เราคุยกันก็เลยก็ที่หนึ่ง
อาจารย์ปองผมยาวรูปหล่อครับผมทีมงานของ
ไอ้หนุ่ม
ธานีผมครับยังไม่ได้ลืม ยาวเชิญครับเชิญ
ไอ้หนุ่มหลงป่าครับผม
แผลนี้ยังย้ำได้เสมอ และมันจะเป็นตำนานอีกนานนะครับผมนะครับผม เจตนาแข็งดีครับผม เจตนาครับเชิญครับ นี่ครับพี่เจตนาครับเชิญครับ แล้วก็บาวันครับผม
49
ใหญ่สายป่าภูเขาครับ
กลับเลยเด้อ94กลับ
พี่มวลไงกุ๊กครับเชิญครับผม
วันนี้ไม่รู้อาจารย์พี่เอานกต่อไหนมา
พี่กฤษดาครับผมกฤษดาครับกฤษดาครับผม กฤษดาครับเชิญครับเชิญกฤษดาครับ
ไม่ได้ลง
ลืม
เอาไปหยัง ตาเหลือ
ขอให้เดี๋ยวขอให้
แล้วก็ช่างกาญจนบุรีครับผมช่างกาญจนบุรีครับกาญจนบุรี
ได้กลมด้วยเอาผ้าคลุมด้วยนะ
นะครับ ช่างการครับผม
มีกลมแล้วต้องมีผ้าคลุม
พี่กฤษดาพี่กฤษดาไปไหนครับกฤษดากลับมาหรือยังเนาะ
บ่รู้บ่ลง
โอเคครับผม อะไรครับ
เนี่ยโอ้ยลงไหนกันได้เลย108 100ใจสด
NM สายล่าครับผม
ต่อแถวนี้
ครับครับป๋า
ต่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดีนะ แล้วก็
คนเดียวกันคนเดียวกัน
เอดิโกเนี่ยเอดิโกนี่
คนเดียวกัน
ครับผมแล้วก็ พี่เทียชัยครับผมเทียชัยครับผมเชิญครับ
ท่านนะครับ
ท่านใดที่ยังถ่ายยูทูบเบอร์แล้วนะครับพี่เทียชัยเชิญครับพี่เทียชัยครับ
ไม่ได้ลงครับ
ครับผม
มาครับเชิญครับมาเลย
อาจารย์เท่อาจารย์เท่นะครับอาจารย์เท่สายระยองเท่ซาวนะครับ
ครับผมเชิญครับแล้วก็ท่านใดมาแล้วครับมา
เออนะครับ
ยังไม่ได้มาเลยครับไม่ลงไม่เป็นไรครับมาแล้วครับ
วันนี้ให้หนึ่งครั้ง
นี่ครับให้หนึ่งครั้งครับผมพี่ได้ยังครับไหนได้มาเลยมามาครับมาเลยมาเลยครับมาเลยมาเลยครับมาเลยเอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมาเลยครับ
หนึ่งครั้งนะหนึ่งครั้งครั้งต่อไปไม่มี
คนเด็กไปอีก ต่อไปเป็นการจับรางวัลหางบัตรครับผม หางบัตรของท่านมีความหมายนะครับผม
เออไต่อยู่
เลขที่อย่างบางผม
เลขเจ้าเลขเอาเด้อ
บ่ได้ลงซื้อไปจะไปต่อลูก ก็ชอบกันได
ไปรางวัลหางบัตรครับเชิญเลยครับย้ายไป
ค่าใช้จ่ายนะครับหลังจากหักแล้วทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนนะครับโรงเรียนนะครับ
รางวัลที่หนึ่งหางบัตรใบแรกครับเป็นรางวัลพระเนียดนะครับผมนะครับผม รางวัลพระเนียดครับผม
หางบัตรเลขที่
74ครับผม
74นะครับรางวัลหางบัตรนะครับหมายเลขที่ออกเป็นพระเนียด พระเนียดหมานนะครับพระเนียดหมาน
ไม่ได้เลือกไม่ได้ห้ามนะครับ
ครับ
ไปเรื่อยนะครับโอเคครับผม นี่ครับ นี่ โอเค นี่ครับหางบัตรไปครับ
ใคร
เป็นการมอบรางวัลจับหางบัตรนะครับ ได้กันทุกคนครับผม ก็ มีข้าวอาหารกลางวัน ของรางวัลติดไม้ติดมือกันทุกคนนะครับ การแข่งนกครั้งนี้ก็ นำ ทุนส่วนที่เหลือนะครับ ไปมอบให้โรงเรียนเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กๆแถว พื้นที่นะครับผม สรุปก็คือวันนี้ สุดยอดมากครับสมบูรณ์แบบก็ เป็นเกียรติอย่างมาก ในวันนี้ครับผม
แล้วทีมงานทั้งหมด
เอกอยู่นั่นละเอก
เอ็ก
มาเรายูทูบเบอร์ผมถ่ายรูปด้วยหน่อย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ผมละชอบทีมงานนี้จังเลยทีมงานสายหลงเนี่ย
1 2 3
ผมแจมนิดนึงผมแจมนิดอยากแจม
1 2 3 1 2 3 รอทุกท่านครับผม
โอเคครับ โอเค ทีมงานสายหลงก็มี เสียชื่อเสียงหมดทีมงานปทุม
วันนั้นนี่กด เอาครับวันนี้ทีมงานเรา ก็กวาดรางวัลที่3ไป ได้กงแล้วก็ได้ถ้วย ก็ขอถ่ายรูปเป็น ที่ระลึกครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากช่องพ่อน้องตาลนกเขาใหญ่ด้วยครับแล้วก็ เซียนโจ้นกเขาใหญ่ จานเอสไก่เก่งด้วยนะครับเจอกันหน่อยในทริปหน้าครับ กับพวกเรา ทีมงานต่อนกและไก่ชน ป่องนกเขาใหญ่พ่อน้องตาลเซียนโจ้เซียนเอส ทีมงานอีกหลายคนยังไม่มาครับมาแค่นี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถึงอีกไหม ไทยมาล่ะไทยมา
บันทึกแน่นอนตาเนี่ย